<What? S 1> เราอยู่ที่ไหนเนี่ยยินดีต้อนรับสูลล่ชาเลน์ปุ่มปริศนา <c oughs> ชาเลน์อะไรกันทำไมเราถึงอยู่ในกล้องละ่ะแล้วทำไมตรงนี้มีกล้องด้วยในคนแนบดูเราเหรอ <c oughs> ใครกันได้ช่วยฉันทีพวกเธอจะบอยวายกันทำไมเนี่ยความสนุกกำลังรออยู่ข้างหน้าแล้วจะเล่นกดปุ่มเลยไม่ต้องกลัวรู้อะไรไหมปุ่มนี้มันไม่น่ากลัวสักนิดยิ่งกว่านั้นมีเครื่องดื่มเสริฟอะไรจากสตาร์บัคด้วย ดูสิว่ามันน่า,นานกินขนาดไหน <Y ami. S 1> และยังมีวิปครีมด้วยนะจินเลียนทั้งหมดนี้เพื่อเธอเลยนะกินให้อร่อยและกัน oh <my. S 1> อย่าลืมหายใจด้วยละ่ะ <No. S 1> ดูแลทรงผมถึงให้เป๊ะด้วยนะมาเริ่มตกแต่งกันเลยวิปครีมเหมาะกับเธอมากแล้วก็น่าอร่อยด้วยโอ้โอ้เกิด <What? S 1> อ,อะไรขึ้นเนี่ย <Hey. Man. S 1> ว้าว จังเลยฉันสงสัยจงว่าจะมีปุ่มอะไรอีกนะ oh, <yeah. S 1> สงสัยจะว่าปุ่มข้างหลังคืออะไรปุ่มอะไรนั่นล่ะอาหารแมวยังไงละ่ะเราทุกคนรักแมวแต่ก็นะตอนนี้อาหารแพคนี้ไม่ไว้สำหรับเธอแล้วนแนนซี่ <c oughs> ใช่มันกลิ่นแรงสุดๆเลยละ่ะแต่บางทีมันจะอะร่อยก็ได้มั้งโอ้ดูสิ oh, <my> ฝนตกเป็นรถดโหน้าแล้วละ่ะ นันซี่ดูจะไม่ชอบเท่าไหร่นะแต่ไม่เป็นไรทั้งน่าจะโชคดีก็ได้มัง้งเอาล่ะถึงตาของจิลเลียนแล้วฉันสนสจ่จะว่าอะไรรอเธออยู่ในรอบนี้โอใช่ก่นเลยมาลอดูกันโอ้ใช่แล้วมันเคือคนคอคนลาที่ทุกคนชอบแล้วมันมีเยอะขนาดไหนเนี่ยมาเป็นพีระมิดเลยโอ้ย จินเลียยระวังนะเขล่ากำลังปวยปลายใส่เธอแล้วเหมือนลูกเห็บเลยหวังมันจะไม่กระแทกหัวเธอจนหัวแตกนะเอาล่ะแต่ตอนนี้เธอสามารถเพลิดเพลินกับเขาเย็นๆได้แล้วฉันได้อาหารแม่แต่เธอได้โค๊กมันไม่ยึทธรรมเลยอ่ะแล้วเธอละแนนซี่จะได้อะไรโอ้โหมันคือเครื่องพ่นน้ำแข็งล่ะ เธอสามารถใช้แช่แข็งอะไรกันได้ลองเลยเอล่นนะมันมาเต็มแม็กเลยล่ะเตรียมพร้อสมสดการโจมตีแห่งน้ําแข็งแค่ระวังด้วยนะโอ๊โอออกยก็อะไรขึ้นขอแช่แข็งนี่อร่อยมากขึ้นไอศครีมของจริงเลยจินเลียนขอฉันลองบ้างสิฉันเป็คนแช่แข็งนะไม่งั้นเหรองั้นก็เดี๋ยวเถอะ เป็นน้ำแข็งของฉันแตนไม่เธอเป็นลกูกบอลน้ำแข็งเดี๋ยวนี้เป็นไงละ่ะตอนนี้เธอสามารถไปตกแต่งอยู่ในส่วนน้ำแข็งได้แล้วในขณะที่จิวเลียนยังเป็นน้ำแข็งมันูกันเถอว่ามีอะไรรอเธออยู่ต่อไปโอ้โหกก็เนสควิกด้วยแล้วก็กินหอมมากเลยละ่ะน้วมันร้อนจนพอที่จะละลายจิลเลียนได้เลยดูสิมันได้ผลด้วยนะ อาบน้ำด้วยชักลตดแบบนี้อะไรจะดีไปกว่านี้ล่ะไม่โอ้ดีจังเลยคือให้ตายเถอะแนนซี่บัสเตอร์ของเธอมันหมดแล้วล่ะเฮ้ <Hey. S 1> ตอนนี้เธอเช็ oh. แข็งใครไม่ได้อีกแล้วนะจิลเลี่ยมกดปุ่มได้แล้วเ <c oughs> ท่านี้ยิ่งน่าสนใจมากขึ้นทุกครั้งเลยล่ะ <c oughs> แล้วครั้งนี้จะเป็นอะไรนะ ว้าวดูสิมันคือแว่นตาไฮเทคชัดๆเลยแต่เงียบไว้นะนี่คืออุปกรณ์รับขององค์กรชุดสุดละ่ะเฉพาะสายลับตัวจริงเท่านั้นที่จะมีมันได้นะแต่เรายืมเข้ามาแค่แปบบเดียวเท่านั้นเราทําได้ทุกอย่างแล้วเพื่อชาเลนจ์จินเลียนรับเลยนะแต่ระวังหน่อยมันเป็นของสำคัญนะว้าวเหมือนฉันอยู่ในเกมคอมพิวเตอร์เลยละ่ะโอ้โหแล้วนี่คือ,อไรนะ่ะทำใบหรอ งั้นจะสะกดปุ่มที่มีหน้ายิ้มแล้วกันดูเหมือนว่าเส้นของอร่อยนะได้เวลาแล้วลนะ่ะเธอพูดถูกเลยกลิก่นเลี่ยนมันคือป๊อปคอนคราเมลหว,หวานๆานถังใหญ่ของเธอคนเดียวโอ้มันกรอบมากเลยก็น่ากินด้วยนี่หมอการไปดูในโรงหนังมากๆเลยแต่น่าเสียดายตอนนี้นนเราไม่มีหนังนะแต่เธอมีอย่างบางอย่างที่ต้องทำรัมกมือกับป๊อปคอนกองโตยังไงละ่ะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแต่เธอทำได้โอ้ดีมากเลยดีจังเลย <tyard. S 2> ฉันอยากกดปุ่มอีกรอบหนึง่งนั้นก็อันนี้ละกันงั้นทางงในสุดได้อะไรนะมันดูกันโอ้โหเมากกว่าสกิตเท่าสีสันสดใสแพ็คใหญ่เลยฉันรู้ว่าทุกคนชอบมันแต่จะดีกว่านะถ้าเธอไม่ถอดแว่นนะจอ oh <my> ได้ของอร่อยๆอีกมากมายเลยละ่ะโ <Yeah. S 2> อ้นี่มันดีจรงเลยอร่อยมากแล้วอะไรต่อละ่ะ อะไรกำลังรอเราอยู่นะว้าวมันคือมัชเป็นโล้นุ่มๆหอยใหญ่เบล่มเลยอร่อยสุดๆเลยล่ะกินเล่นเธอโชคดีมากเลยเหมือนกำลังไ่ว้นะ้ำอยู่ในขนมเลยล่ะเราทุกคนอยากอยู่ในจุดของเธอิมากกินให้สนุกนะอ๋ออร่อยจังเลยดีมาก ฉันพร้อมแล้วเราจะกินให้หมดเลยนี่จิเลี่ยนขอฉันกดปุ่มได้เลยยังเธอได้รับตั้งเยอะแล้วนะฉันก็อยากกินเหมือนกันเอาเลยกดสิขอบคุณนะน่าสนใจจังมันจะคืออะไรฉันไม่อยากทำให้เธออารมณ์เสียแน่นสิแต่เธอได้ปลาเค็มหน้าขยะยิบแยงนะสิเอ้ยกินเกินบรรยายเลย บางทีเธออาจจะชอบมันก็ได้มั้งเพราะทุกคนมีรสษนิยมส่วนตัวนะบางคนก็ชอบของเค็มโอ้ใช่ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ชอบเท่าไหร่นะแต่เธอจะทำอะไรได้ละ่ะเพราะนี่คือกฎของชาเล้นนะเธอจะทำอะไรก็ได้ <G ül üyor> จินเลียนเธอให้ฉันยืมบ้านได้ไหม <G ül üyor> ฉันสงสัยประจังว่ามันคืออะไรนะว้าวตอนนี้ฉันก็เห็นแล้วอ <G ül üyor> โอโหมันมีคำบ้าอยู่ทุกที่เลย ฉันจะกดปุ่มนี้แล้วก็ออกไปหลังจากที่เจอป่าเหม็นๆฉันก็อยากกลับบ้านไปอาบน้ำแนละ้วเออแกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอช่วยด้วยกองนี้กำลังจะกินฉันแล้วเฮ้อ,อไม่นะน้อง <Please. S 1> ้อง้องนล้รอดแล้วเคยเห็นหน้าตัวเองไหมตลกมากเลยจนเลี่ยงถึงตาเธอแล้วเลิกปุ่มเลยแต่ไม่มีคำใบ้นะน่าสงสารจังว่าจะคืออะไรโอ้โหนุท่าล่าสุดปวดของเราน่ะสิ หวานเลยเอาจจะดีไปกว่าน้ำตาลชล็อกโกแลตละ่ะเนื้อเหนียวแล้วก็เข้มข้นด้วยวเข้ากันได้ดีมากกับมัชเมลโล่นุมน่มๆน,นะโอ้ oh my god อร่อยไหมจิลเลียนเธรไดขนมหวานที่ดีที่สุดในโลกเลยนันนี่ยแนนซี่แล้วเธอรออะไรอยู่ละ่ะ กดเลยโอ้โหโลูกกวาดวิเศษจะลลี่เบลลี่เยี่ยมเลยแต่ต้นนะไม่สิ่งที่เธอต้องรู้ลูกกวาดนี้แม่มีรสชาติหลายรสมากอาจจะเป็นรสอะไรก็ได้เธอจะไม่รู้จนกว่าจะได้ลองนะสิเอาเลยนั่นสิลองเลย <c oughs> เป็นลูกกวาดที่น่าสนใจมาก <c oughs> งั้นฉันจะลองอันนี้ล่ะ แล้วมันคืออะไรกันนั้นสิโอ้โหมันคือลูกกวาดวิเศษล่องหนได้ละนันซี่เธอยู่ไหนอ่ะเฮ้ยเธอหนีไปแล้วไม่บอกฉันเหรอเนี่ยเรายังเป็นเพื่อนกันอยู่ไหมเฮ้นันซีเธอซ่อนอยู่ที่ไหนไม่มีใครเห็นฉันเลยดีจริงเลยเฮ้ยจมูกฉันเฮ้ย เธออยู่ที่นี่ใช่ไหมฉันมองไม่เห็นเธอนั่นสิรอก่อนเธอฉันจะหาเธอเจอเดี๋ยวนี้อยู่ที่ไหนนะออกมานะอ๋ตัวตลกนั่นเป็นอะไรนะใช่แล้วมันคือคกุญแจสุดสารภาพโอ้ใช่ฉันลอดแล้ว <c oughs> เรีเ๋ยวคัชินเลี่ยออกมาแล้ว <What? Okay. S 1> ออกมาจากที่กันเถอะ <c oughs> แล้วก่อนตัวตลกผีเ <Wow. S 1> ท็กสวยจังเลยโอเคฉันพร้อมเลือกของตกแต่งตัวเองแล้วล่ะ โอ้โย่าลิ้นหนอนสิ่งเป็นเลยเดี๋ยวนี้สิ่งมียังแค่ไหนเอาล่ะตาเธอหมุนวงล้อแล้วฉันกลัว,วจะได้อะไรที่น้อยกว่าฉันรู้อยู่แล้วหนอนจริงๆหน้าเพรียดผยังสุดอะไรเอ้ยหน้าเกลียดหน้ากลัวฉันไม่อยากสัมผัมันไปบนแคคของฉันนะ่ะมันมีอะไรที่ทำได้แล้วเธอต้องทำตามกฎน,นะไม่ว่าชอบหรือไม่ติดตามกลับตาวัดจะมองไม่เห็นมัน แม่จ๋าพวกมันขยับได้ย่าที่สุดไลทํ <c oughs> ทำไมน้อยจังละ่ะต้องสับไปให้หมดเลยนะ <c oughs> ฉันไม่คิดว่าใจร้ายขนาดน,นี้เราเน้ว่าเราเป็นเพื่อนกัน <c oughs> ก็ใช่แต่ฉันไม่ใช่เป็นคนคิดกติกาเพราะงั้นมันไม่ใช่ความผิดของฉัน <c oughs> ฉันไม่เอาสิ่งนี้เข้าป,ปากนอนโยเยนานในฉันไม่รอดแนนะ่เ <c oughs> นื้อเค้กขยะ <c oughs> ต้องรีบกินเค้กส่วนที่ไม่ตกแต่งให้หมด ย,ยังหน้าเขาอยากแข่งอยู่ดีแต่ไปได้รสชา้ิขงหนอนฉันรู้สึกว่ามันกำลังคาอยู่บนหน้าของฉันไม่นะไม่ใช่ตรงนี้เออมีในหูด้วยมันกระดึบเข้ามาในผมฉันนะก็เลยจะจับสักทีเรื่องนี้ระวังเหนื่อยได้ไหมมีหนอนเป็นมันที่ฉันด้วยนะเ <c oughs> ขาอ,อย่างช่วยเธอกินหมดแล้วตอนนี้ก็เลยแค่อยาเล่นหนอนของฉัน ตั้งแต่แบบนี้ดีมากๆกันเลยมั่นใจว่ามันไม่แพงและไค่แกของฉันดูดีเท่านั้นแต่ยังทำให้อร่อยยิ่งขึ้นด้วยลูกเสียมันน่ารักแค่ไหน <Wow. S 1> นะ่าทึ่งจริงๆ <Yeah. S 1> แล้วก็อร่อยอย่างที่เธอนิกไม่ออกเลย <c oughs> ฉันพร้อมกินเค้กทั้งหมดในครั้งเดียว mm. ฉันนึกไม่ออกเลยว่าอาจจะจับคู่ได้ลงตัวเท่านี้เ <Yeah. S 1> ค้กให้ฉันกินบ้างได้ไหม <c oughs> งั้นก็สักชิ้นนะ <c oughs> ได้โปรด Could you please? ธอบ่นอะไรเนี่ยไม่ต้องฝันเลยฉันไม่ได้หวนใจ้คำตอบอื่นอย่างแล้วไม่เป็นไรเดีฉันสั่งบริษัทเธอเองเพื่อนรักนั่นมาอะไรนะผู้ปกครุงฉันต้องปกป้องแค่ของฉันให้ถึงที่สุดไม่รู้กันว่าเขาจะแข่งกันก่อนกัน้องการตาเธอป้อบกันแล้วฉันจมตีบ้างจมตีรุนแรงมากเธอเกัจริงๆฉันทำทุกอย่างได้คุ่แข็งฉันแพ้แล้วฉันไม่ลองแพ้เลยฉันจะจำเรื่องนี้ไว้ แต่ว่าฉันไม่แผนใหม่แล้วนี่ทำอะไรหนูมิม้ล่ะเป็นไงล่ะนี่แค่ทั้งหมดก็เป็นของเธอแล้วก็สุดยอดไปเลยส mm hmm. กระปิจริง mm hmm. ฉันพร้อมหมุนวงล้อก,ก่อนอีกครั้งหนึง่ง mm hmm. ฉันโดนจะปิวแล้วไหมนะลำแรงมาก mm hmm. ไม่จริง mm hmm. มันคือพพกก้า ที่สุดเร้ของได้แย่ไม่ใช่ของหวานแล้วมันดูกันว่าเธอจัดการเรื่องนี้ได้ยังไงฉันแน่ใจว่าครั้งนีชโชคะเข้าข้างฉันแตอได้ยินใรลูกตาที่มันไม่เคยทำเลยทำไมล่ะไี่หละอยทำกองร้อใแหชัสตาตัดสินแล้วดูสิเรื่องตอมามันดูดีมากบนแคก <Awesome. S 1> โอ้พระเจ้าเป็นการผสมสันที่ลงตัวที่สุดเลยฉันจะจำเค,คกต้านยูตลอดไปฉันก็อยากลองเหมือนกันอะไรอะ่ะ ื่อกี้เธอยังไม่เหมือนฉันเลยนะฉันก็แย่งเธอเหมือนกันใี่บ้าเธอเกิดทำฉันเจ็บนะทีนี้ฉันได้ไม่พยายามกินแค่ของฉันอีกไงแล้วทำไมฉันต้องใช้ซ่อมด้วยฉันจะกินด้วยมือและมันยิ่งอร่อยยิ่งกว่าเดิมนั่นจากนี้อยากเข้าปากได้มากขึ้นด้วยฉันจินตนาการได้เลยมันต้องอร่อยขนาดไหนไม่ใช่เค้กแต่มันข้นฝันอันแสนหวานถ้าพูดถูกแล้วแต่มีข้อเสียข้อนึงมันหมดเร็วเกินไปตอนนี้เลอแค่ยัได้ลูกตาหนึ่งลูก เดินเข้าปากไปเลยเป็นไงล่ะเอาไม่นะฉันพลาดไม่เข้าใจมันเกิดขึ้นได้ยังไงข้องขวัญจากสวรรค์ในที่สุดก็ได้ลองอย่างลลูกตาแล้วและตอนนี้กินเค้กกับพริกของเธอซะขอบคุณที่ช่วยตัวนะเอาล่ะเริ่มจากตรงแต่งก่อนมันก็ออกมาไม่เร็วดูสิสีเข้ากันมากๆาเลยนี่มันดูกันว่าเค้กของเธอจะมีรสชาติยังไง จะกินไม่เป็นพิษจะดีกว่านี้ดูเหมือนสนิมไม่พ้นคงต้องร้องฉันสัมผัสได้ถึงความเผ็ดนแล้วไม่ฉันไม่ชอบพริกเลยนี่ทำไมน้อยจังละ่ะไม่บป็นไรฉันพร้อมกต้นเป็นไรสิเดี๋ยวเธอจะได้เห็นนะมันต้องเกิดเรื่องราวหลายแนะ่อย่ามาดราม่านะเด้นเล่นกินให้หมดเลยหมดแล้วหวังว่าตอนนี้จะมีความสุขนะโอไม่นะดูเหมือนจะมีใครออกมา เมรดส์ากำลังรบบนไฟดึเหมือนว่าฉันทับกันไปแล้วฉันไม่ได้บังคับว่าเธอกินเพืให้หมดเลยรับนางนะแคสเอาน้ำไปโอ้ยเขายัางชั่วขอบคุณนะถึงตาฉันหมุนวงล้อก่อนบ้างกระบองเ็ดต้องอยากนิสสิม,มันเต็มไปด้วยหนาวจะกินได้ยังไงอ่ะดี๋ยวก่อนนะฉันว่าไม่เข้าผิดพ่าด วงล้ออยู่ที่มันฝรั่งทอดนะโอเคโอเคก็งไม่สำเร็จใช่แล้วถ้าหลอกฉันไม่ได้แล้วทีนี้ฉันจะหมุนวงล้อบ้างสัญชาตญาณบอกฉันว่าต้องได้ของอร่อยแน่แน่มาฝรั่งสัญชาตญาณของฉันไม่เคยทำฉันผิดหวังอะไรกันเนี้ยมีหลากหลายมากแบ่งให้ฉันสักอันก็ยังได้เลยนะฉันไม่ได้อยากแบ่งไงฉันต้องเอาพวกอย่างนั้นแต่เอง กิดว่าเราทุกสิ่เข้าด้วยกันมันออกมาสวยงามมันก็สดใสมากๆโอ้กินก็หอมสุดๆฉันอดใจไม่ไหวที่จะกินมันเลยนใเนี่ยมันดูสุดยอดไปเลยฉันอยากเป็นแค่บรรลุนั่งจังไม่จำเป็นต้องใช้หมวกกระหนงให้หมดหรอกนะเราสามารถกินแบบนี้ก็ได้ใช่เธอพูดถูกแล้วดูนี่สิฉันมีหัวใจว้าวน่ารื่นรมยอ่ะฉันคิดว่ามันทำให้องประกอบทั้งหมดดูสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น นี่มันอาชริยะเขบาบปนักตแต่งที่ยอดเยี่ยมขอบคุณนะใน,นที่สุดช่วเว้าที่สําคัญที่สุดก็มาถึงแล้วมาลองสิ่งที่ฉันสร้างขึ้นมาดีกว่าไม่ต้องสนัยเลมต้าเลยม,มากๆนะใช่แล้วเธอพูดถูกร้อซฉันจะไม่หยุดจนกว่าจะกินหมดด้วยแหมแต่เธอรัดเธอมากเลยอ่ะระยะในการเงของเธออยู่ที่ไหนเนี่ยยอมรับมาเถอะว่าเธออิจฉาฉัน โอ้ฉันมไปเลยว่าเราสามารถปอดลูกโป่งหมักฝรั่งได้ด้วยเธอน่าจะพอได้แล้วมั้งลูกโป่งทำให้ฉันกลัวมันใหญ่มากพอทันทีฉันต้องอยู่เรื่องนี้พอกทีนะเธอทำอะไรลงไปเนี่ยมิลเลอรเพราะเธอใช้เต็มไปด้วยหมักฝรั่งแย่ที่สุดเธอมันคนผิดนะฉันอกอเหตตั้งนานแล้วโอ้ยกระบองเพเต็มไปด้วยหนามะเจ็บจังเลยฉันกินไม่ได้จริงๆ เรื่องทุกอย่างสิปัญหาของเธอเองฉันมีเดียนแล้วฉันจะพยายามทำมันเป็นจริงแตนก็ใหญ่เกินไปอ่ะฉันกลีที่เลยก่านนี้นี่ก็ใหญ่เกินไปแต่กันตัดเล็บไม่สิพอดีเลยเวลาตัดหนามของกระบองเพชรแล้วหนามไม่เห็นเข้ากับมันเลยแผนสุดยอดไปเลยฉลาดมากขอบคุณนะหวังว่าตอนนี้ฉันสามารถกินกระบองเพชรโดยไม่บาดเจ็บได้แล้ว แต่ว่าทำไมนานจังฉันง่วงแล้ว <c oughs> นน่ตื่นดิเธอทำอะไรลงไปเนี่ยมันเจ็บนะตกแต,ต,ต่งเค้กอ่อนทะเลกินมาเร็วๆเลยฉันนึกอะไรได้แล้วฉันจะขุดกระบอกเพชรลงไปแบบนี <c oughs> ้ใชต้ตกแต่งน้กสูงยิ่งกว่าเดิมอีกนะดวสตเป็นฉันที่เรียบเนียนมากฉันทำได้ดีจริงๆ <c oughs> ฉันแน <c oughs> ้ใจกับเธอด้วยเอาล่ะได้ราหาคำตอบมีรสชาติอย่างไรแล้ว กระบองเพชรไม่รถขมเล็กน้อยแต่โดยรวมก็ไม่เลวนะเยี่ยมไปเลย